สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้เช้าวันอังคารที่เก้าแล้วนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อาจารย์กันลงแต่เฟซลงแต่อัน
พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายนะครับ
เป็น เอฟ ซี เยอะเด้อหัวหน้า
ตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิขอบคุณหลายครับ
ครับกด subscribe อยู่
เมื่อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันนะครับเปิดศักราชใหม่ ตลาดนี้เป็นตลาดขนาด กลางนะครับ พี่น้องได้ห้อยกับมื้อนี้น้ำของเขาหลายอยู่ แต่ดีพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายแล้วก็มาเช็คเบิ่งราคาน้ำกันว่าเปิดศักราชมาราคาที่ดีดขึ้นบ่ พ่อหมาครับ
ครับ
สวัสดียามมื้อเช้าด้วยคุณพ่อเด้อ
ครับ
พ่อมานะครับผู้อาวุโสแห่งตลาดนัดของจังหวัดชัยภูมิ พ่อมาได้มาจากโตมื้อน่ะพ่อ
ได้มาสองตัว
เป็นวัวสาวทั้งสองเนาะ
สาวทั้งสอง
สาวทั้งสอง
เออ
พ่อหมามีคนฝากถามให้ถามนะพ่อ
เออ
เนี่ย งัวที่ว่าน้ำตาเขาไหลนะครับ พ่อพ่อรู้สาเหตุบ่ตามประสบการณ์พ่อ
ประสบการณ์ก็
ครับ
คันโบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่างัวมันที่อ้วนขึ้นไปนา
แต่
ถ้าว่าเฮาเบิ่งเดี๋ยวนี้ญาติมันไอ้แพ้แสงไฟแสงหยังไป มันมีไฟไอ้ ยังไง
สปอตไลท์ซองเขาอะเตี้ย
เออหลายอย่าง
โอ้เวลาในห้อยเพิ่นซองเบิ่งอะติพ่อ
เอ
โอ
อ
้ เอา
เออมันมีหลายอย่างเพราะว่าไอ้ไฟ
มันได้เป็นแม่เป็นหยังมันซี่มีบ่พ่อมันแพ้บ่ หรือเขาบ่ได้ล้างหน้าให้เขา
แพ้
ถึงเขาบ่ได้อาบน้ำคือยังควายนะพ่อเนาะ
เออ
ควายนะ
บ่แพ้แม่นไอ้นี่เอาน้ำธรรมดาพูด
ก็หาย
ก็หาย
โอ้
เออ
ครับ ที่นี่พ่อเอาลาตัวนี้ที่ไหนเอาเป็นงัวสาวเนาะ
เอองัวสาว
งัวสาวแต่ว่าแดงดีสูงนี่ร้อย
ตัวนี้
สี่สิบพอได้ยินเนาะพ่อเนาะ
ร้อยสี่สิบได้อยู่
ไอเปิดเท่าไหร่พ่อมา
ตัวนี้ ว่า ไอ้ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
เออยี่สิบเจ็ด
ไปส่งได้เนาะพ่อเนาะ
ไปส่งได้
ไปเบิ่งอีกตัวหนึงพ่อมา เครื่องดำยังดีพ่อเนาะเนี่ยพ่อ
เออ
เครื่องดำที่ออกนวลๆนะพ่อเนาะ
เออ
นางแดงนี่ก็เครื่องดำพ่อเบิ่งนางแดงมา
เออ
แดงนี่ก็โอ้เฮ็ดเขามาแล้วครับ
ตัวแดงนี่
แดงนี่เป็นงัวสาว
หัวสาวกันละ
ผมสูงนี่สูสีกัน
เออ
อีหลานี่อายุอ่อนกว่าครับพ่อมาเท่าไหร่ครับแดงเนี่ยเอา
ตัวนี้ตัวนี้ว่ายี่สิบห้า
ตาม
เออ
เกรดสินค้าเนาะครับ
เออยี่สิบห้า
ติดดำบ่นะพ่อติดหูมานะพ่อเนาะ
เออ
ติดหูมาหน่อยนึงนะครับนี่
นี่บามัน
เออรับประกันทุกอย่างนะพ่อมา
รับประกันทุกอย่างตัวนี้ ตัวนี้ไอ้เลียดได้นะ
โอ้ได้
เออเพราะว่าพ่อพ่อของมันนี้
ครับ เอาพ่อมาเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงคุณพ่อเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมายังบายังน้อย
มวนบ่พ่อปีใหม่อะ
โอ้ยมวนหลบตั้งแต่ปืนเขาละ
เจ้
<laughs>
ได้ได้โบนัสน้ำลูกหลานหลายบ่ปีน่ะ
ฮะ
ได้โบนัสลูกหลานหลายบ่หรือว่าแจกลูกหลาน
ไอ้มันก็ บ่ได้เท่าไหร่หรอก
อืม สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อมาเด้อ
เออ
ปีหกเจ็ดนี่ก็ได้เอา ขอบคุณหลายๆคุณพ่อครับ
ครับ
พ่อจ้อยสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้งวงงามมาทั้งหมดเนี่ยเนาะ
งามเติบอยู่
อืมเป็นแม่ลูก มักแต่เขากับแม่ห้อยจ้อย
เป็นแม่ลูกเป็นแม่ลูก
พาจากตัวแล้วเอาแม่เขาหน่อยครับ
เอ้ามันมันสามสี่โตเลยเหรอ
อืม
ตัวสี่โต
ความสูงนี่จะร้อยเท่าไหร่น่ะมันแบบสี่สิบขึ้นพุ่นเลยครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นแหละครับ
ลูกมันบักหลาน้อย
แมน
ตอนนี้ได้ครับพอขึ้นยัง
ทับไว้สี่เดือนกว่าแล้วเด้นี่ต้อง
ผสมผู้ใดไว้
ผสมพ่อคอกเขานั่นแหละหัวในคอก
อ๋อพ่อคอก รับประกันทุกอย่างน้อยจ้อยเนาะ
รับประกันทุกอย่าง
มองอยากได้ว่าเท่าไหร่นะ
ก็ว่าไปสามสิบหกครับคุยได้ต่อได้
ไปส่งฟรีพร้อม
ส่งฟรี
ครับร้อยกิโลถอยน้อยจอยเนาะ
ร้อยกิโลถอย
สามสิบหกเลยครับ
อืม
เพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง
ครับ
มักได้เขาเขาเนาะ
เขางาม
อ่ะเอาเบอร์มาครับห้อยจ้อยเพื่อพี่น้องจะได้ไปครับ
ศูนย์หกห้า ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ห้อยจ้อยหนองบัวระเวครับ
ห้อยจอยหนองบัวระเวเป็นในปีใหม่ม้วนบ่ครับ
กะม้วนอยู่ครับม้วนอยู่ปีใหม่ก็ได้
เนาะ เอาปีนี้ก็ให้หมาห้อยจอยเด้อเอาขอบคุณหลาย
ครับผมครับผมครับครับครับ เดี๋ยวรู้น่ะ กินกับเนี่ยมันต้องอันนั้น ตรวจ นี่นี่แก้ว เพีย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  แก้วนี่แซ่บกว่า แก้วนั้นมันติด
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งงัวเลี้ยงของคุณพ่อสมานเมื่อนี้คือได้แดงดีแท้เมื่อไหร่คุณพ่อ
ครับแดงมันเป็นแม่ลูกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหละเนี่ยตัวพ่อสมานจับอยู่นี่ลูกตัวไหน
เนี่ย ลูกตัวนั่นแหละครับลูกตัวนา
ตัวมีเขาแดงนะเนาะ
ครับแม่นครับ
อ๋อ พันแรกตัวแล้วครับ
อันลูกแรกครับ
ลูกแรก
งัวลูกแรก
ตอนนี้ได้พ่อท่านผสมแล้วตี
เออเมียมันเขาว่าลูกเขาผสมแล้วได้เขาสองเดือนแล้วแหละเขาสองเดือนพอดี
ไอ้ ผสมมันบ้านนะครับเนาะ
ครับผสมบ้านนะพ่อตัวนี้แหละก็ผสมไว้ก็ได้
พ่อคุ้มฝูง
ครับว่ามันได้ผสมหรอก
อีหลานี่ก็แดงดีเครื่องดำพวกนั้นเนี่ยพ่อ
ครับ แม่นครับเชียงดำดีแม่ก็ดำ
เครื่องดำ อ๋อผสมได้สองเดือนแล้ว
ครับ แม่นผสมแล้ว
ลูกสาวด้วยครับ แม่ก็เครื่องดำนะครับเครื่องดีอยู่
ครับ
ร้อยถ้าได้คุณพ่อความสูงแล้วอ่ะ
เออบ่แม่นร้อย
สามสิบห้าขึ้นพ่อเนาะพ่อเนาะ
สามสิบห้าครับแม่นนี่ห้อยร้อยห้อยร้อยสี่มันมันสูงเติบแล้ว
อันนี้อันนี้ยกชุดนะพ่อเนาะยกโคม
แม่นครับ
เออเท่าไหร่พ่อคันยกนะ
ก็เดี๋ยวไว้ ห้องไว้สี่หมื่นพันครับ แม่ลูกนะครับ
อ๋อ
มันแดงเข้มดี
เออกับไอ้งัวเลี้ยงนะพ่อเนาะ
แม่นครับมันเป็นงัวเลี้ยง
คุณภาพก็แสดงคุณพ่อเราด้วยนะครับเนี่ย
แม่นแม่นครับ
ครับ รับประกันทุกอย่างนะพ่อเนาะ
เนี่ยทำเลย แม่นครับแม่น
สี่เท่าไหร่ก็พ่อ
สี่หมื่นพันครับ
สี่หมื่นกับอีกพันหนึ่ง
ครับแม่นว่าไว้สิดอก
เออ ครับเดี๋ยวพอดี
หลวงพ่อก็ ทำให้อยู่
ครับราคาเปิดซื้อดอกครับต่อรองเอาครับเนาะคุณพ่อ
ราคาเปิดไว้ครับ แม่นครับแม่นครับ
น้าเบื้องสาวใหญ่ตัวนึง สาวใหญ่ตัวนี้ท่านได้ท้องหรือยังครับน่ะ
ตัวนี้เขาก็ว่าเขาทับแล้วเหรอครับตัวนี้ก็ได้
อีหลานนี่เครื่องพาด้วยครับเนี่ย
ครับแม่นอยู่
เครื่องพา
ตัวนี้เขาว่าทับไปสามเดือน
แต่อีหลานนี่สีที่บ่เข้มเท่าตัวแรกปานใด
บ่เข้มปานใด
ครับ
สาว
เป็นสาวท้องแรก
ครับ
สาวใหญ่ ความสูงนี่สูสีกันอยู่ครับ
โอ้ร้อยสี่ขึ้นบ่ขาดดอกตัวนี้
เนาะ
ครับสูงกว่าแม่นั่นอีก
อืมที่ใหญ่ไปไหนอยู่ดอกครับนะ พ่อสมานเท่าไหร่ครับสาวตัวเนี่ย
ว่าที่เอาสิบแปดห้าร้อยครับ
สิบแปด
หมื่นครับหมื่นแปดห้าร้อย
เออตามเกรดสินค้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตามเกรด อีหลานนี่บ้านๆอีหลานนี่ได้ส่วนเขาหรือยังครับ
ยังครับเพิ่นเคยเคยมันเคยผูกเมาครับ
อืม
เลยประท่านเนี่ย
นิสัยดีหรอเหรอ
นิสัยดีโพด เฮ็ดยังไงกับบ่ทิ้ง
สิบแปดห้าร้อย
แม่นครับ
อ๋อ มาพ่อเอาเบอร์มาเนี่ยครับมา
แปดห้าร้อย
ครับส่วนนั้น ซีกับอีกหนึ่งพันด้วยครับมัน
ครับ ว่าไปซื้อหรอกครับ
นมดีด้วยครับนมดีถึงสามตัว
เรื่องดี
หางดี น้ำล่างได้พ่อเป็นไงดี
ไตก็ดี
ครับ
ไตก็ล่วงดี
เออแต่ว่าซาซ่านดีเนาะ
แม่น
ของพ่อน้ำหูน้ำตาบ่ได้ไหลเด้อครับ
บ่ครับบ่เกี่ยงดี
เออเกี้ยงดี อืมแล้วคัดเกียรติดีอยู่พ่อสมานนะครับ ก็พี่น้องอยากโทรหาพ่อสมานเบอร์ตามนี้ได้ครับเนี่ยศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง
ครับ
ส่วนเบอร์มีไลน์มีอย่างกะศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
เดี๋ยวเบิ่งไลน์ก็โทรเข้าไปเบอร์ไทยนี่ละ
ครับ ก็โทรเข้าเบอร์นี้ เพื่อพี่น้องอยู่บ่ไกลตลาดเด้อครับมื้ออื่นพ่อสมานที่ไปบ้านข่าวนะพ่อเนาะ
ครับไปบ้านเขา
ครับพี่น้องคันอยากไปเบิ่งของจริงก็ไปเบิ่งพุ่นก็ได้
ครับ
ครับ แล้ว เอาหกล้อใหญ่ไปตลอดครับบ้านข่าว
แม่นครับ
ครับเพราะว่าบ้านข่าวตลาดที่ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับมื้อนี้มันตลาดน้อยก็เลยเอา
ที่กลับมา
ที่กลับมา
ครับแต่ว่ามื้อนี้เราก็นำมาดีอยู่ครับนะ
ครับ แค่ดีดอกแม่มันครับแม่มันเป็นว่า ตระกูลดีเติบเยอะ
อืมได้ครบสุดนะพ่อเนาะหากลูกแรกแล้วก็อีหลานนี่ก็เป็นวัวสาวด้วยครับเด้อนั่น อ่ะพี่น้องไปโทรหาพ่อสมานพ่อสมานขอบคุณหลายด้วยครับเด้อ
ครับครับ
ไอ้มันครับผม
ครับผม
พาพี่น้องไปเบิ่งงัวเลี้ยงของผู้ใหญ่ดุลเรามาจากทั้งโซนหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์นะครับมื้อนี้ผู้ใหญ่ได้มาจากตัวครับมื้อน่ะ
ได้มาสองตัวครับ
ได้มาสองตัวเป็นงัวเลี้ยงนะครับเนาะแต่ว่างัวเลี้ยงงัวใหญ่อ้าวนังขาวกันครับ
ครับ
นังขาวตัวนี้
เอาเปิดไว้
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามห้าร้อยครับ
ยี่สิบสามห้าร้อยแล้วครับเปิดแล้วครับ
ครับ
ตอนนี้เขาท่องหรือยังครับ
เอางัวเพิ่น มี งัวผูนะงัวเพิ่นปล่อยฝูงครับ
อ๋อเพิ่นมี เพิ่นมีความคุ้มฝูงอยู่น้ำ
ครับ
ว้าว
จักท่าน เพิ่นก็ว่า บางคนเพิ่นก็ว่าทับแล้ว
อ๋อ
นี่เจ้าของก็ว่าจักสิทับบ่ทับนะครับ
ครับครับครับ
ครับเขาก็จับลูกออกครับ
อืมซองเท่าไหร่ก็ครับ ว่าไว้
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยความสูงร้อยสี่สิบพ่ออยู่เนาะเอ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับครับฮอดเด้อครับผม
บ่ได้มีตำหนิติคนเนาะ
บ่รับประกันตำหนิอยู่ครับ
รับประกันตำหนินะครับออกสีออกโทนขาวๆด้วยครับ
ครับ
ป้าผู้ใหญ่ไปเบิ่งหนังแดงน้ำกันปะฟังพุ่นมาเบิ่งหนังแดงหนังแดงนี่เป็นหัวสาวด้วยนะครับมันบ่
ครับหัวหัวสาวครับผม
เฮ็ดหัวมาแล้วด้วยครับเฮ็ดเข่ามาแล้วเออความสูงกับอีหลานี่สุดสีกับตัวนั้นโย
ครับผม
เขาท่านขึ้นหรือยังครับ
บ่ครับยังบ่ได้ขึ้นครับบ่ได้ขึ้นเลย
ยังบ่ขึ้น เท่าไหร่ครับหนังแดง
เปิดไว้ สองหมื่น ยี่สิบห้าครับ
อ๋อสองหมื่นสองพันห้าร้อยบ่
ครับครับผม
อ๋อต่อรองแน่นอนผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ตำหนิติคนเนี่ยบ่มี นมดีเด้อครับเนี่ยนมดีนมซีแต่ว่ามีติ่งน้อยนึง
ครับมีติงหน่อยหนึ่ง
นะ อธิบายไทยใกล้ได้ครับเด้อ ครับแต่ว่าอธิบายพี่น้องฟังอีหลานนี่เครื่องดำหรือเครื่องแดงนะผู้ใหญ่หนังแดงเนี่ยเครื่องเขาอะ
ครับ เครื่อง
ครับเครื่องเป็นยังไง
ครับ
เครื่องดำครับเครื่องดำ เป็นงัวเลี้ยงนะผู้ใหญ่เนาะเป็นงัวเลี้ยง
ครับเป็นงัวเลี้ยงงัวแม่สาวอยู่ครับ
หน้าตาสะอาดสะอ้านดีเลยครับนี่
ครับ
เขานี่เฮ็ดมาเนาะผู้ใหญ่เนาะ แต่ว่าโพหน่อยนึงเนาะ
ครับ
อาที่ ไอ้ท้าบ่นั่นปานใดแต่ก็บ่ได้น่าเกลียดเลยครับใช้ได้ของเราอยู่ สองหมื่นยี่สิบห้าร้อยนะครับจะค่อยโทรหาผู้ใหญ่แล้วจะได้ขอเบอร์
ครับ
แข้งขาดีทั้งสองนะครับ
ครับแข้งขาดี
ร้อยกิโลถอยนะผู้ใหญ่เนาะไปส่งให้พี่น้องเนาะ
ครับ
กันบ่ไกลหลายครับ ผู้ใหญ่หมานนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ
ศูนย์เก้าแปดครับหนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดหกหนึ่งครับ
ครับพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงไปโทรหาเบอร์นี้เลยครับเด้อ
ครับผม
มาขน้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาใส่เสียแดงงามแท้เมื่อไหร่เหรอ
ครับโอ้คนงามหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวถามข่าวกันเป็นได้บ่เห็นหน้ากันหลายนัดปีใหม่ม่วนบ่
ม่วนครับ
อืม
ใส่เงินเป็นบ้าเล่นเลย
<laughs> พูดหาเงินเก่งอ่ะ
ครับเพชรเถียงหน้าเบิดเดี๋ยวพ่อแสนมา
เทียงน้ายังมาพูดแท้
จากว่าเถียงหน้าหน่อย
ว่าอยู่กับผู้ใดล่ะครับอยู่ผู้เดียวอยู่กับไผ
เอออยู่กับ เจ้าของนี่แหละครับผู้เดียวอยู่ผู้เดียวครับ
แม่นบ่ <laughs> มาเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งว่าเลี้ยงของห้อยขนองนะครับห้อยขนองได้มาจากสาวมื้อไหนครับ
ครับครับ ครับครับครับ ได้มาสองสาวกับผู้หนึงครับ
อ่าอ่าทั้งนั้นนี่ส่งเป็นสาวสองสาวเนาะ
ครับสาวสองสาวครับ
เอานางคอดังนี่ก่อนอ่ะ
ครับพอดังราคา หมื่นห้าพันครับบ้าไป
ต่อได้อีกนะครับเนาะ
ครับตัวดีครับ
ต่อได้หลายอยู่
ครับ
ย่องเหล่าเลยครับเด้อห
ครั้บ
อยขนองย่องเหล่าครับ
ครับมักย่องนะครับ
มักย่องเราอีหลายอยู่คันย่องเราถือหลักอ่ะ
ครับ
เอานางแดงไงที่ไหนครับเอา
นางแดงครับราคาเดียวกันครับ
สองตัวนี้ยังบ่ท้องนะครับ
ครับหัวสาวครับสาวน้อยครับ
สาวทั้งสองแต่ว่าอีหลานนั้นได้ขึ้นหรือยัง
บอกครับ
ยังบ่ขึ้นความสูงร้อยเท่าใดห้อยขน้องว่า
ร้อยสามสิบขินอยู่ครับ
สามสิบขึ้นเนาะ
ครับ
บักหลาน้อยได้เอาครับ
ของลาน้อยว่าหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
เออผมค่อยที่ไปเบิ่งรายละเอียดได้ครับเด้อนะครับ
ครับครับ
ห้อยขน้องเป็นจังไดเนี่ยกระแสเปิดศักราชมากระแสงัวเอา
ตรงที่ใช้แน่ด้วยครับตรงทรงอ่ะ
เจ้
ครับ มันตรงดีคนคือหาหัวเลี้ยงหลายเนาะ
พอได้ยิ้มออกแน่ว่าเตี้ย
ครับ
เพิ่นอาจจะมีลูกหลานได้โบนอกโบนัสเนาะแล้วก็มาให้พ่อแม่
ครับเป็นโบนัสแน่เงินค่าเจ้าเก็บตรงเก็บเกี่ยวแน่มาหาตรงมาซื้อนะครับ
อืมครับ
ขายมันแน่ขายอ้อยอ้อยมีราคาได้ปีเนี่ย
อ้อยอ่ะ
ครับ
เฮ็ดน้ำเพิ่นแน่บ่ครับ
โอ้ยบ่บ่ครับบ่ บ่สู้บ่สู้เขาบริเวณอะไรเนาะ
ห้อยขนองอ่ะปีนี้ก็ให้สุกๆลาบๆหมานๆเด้อห้อยขนองเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ
ครับครับสาธุครับ ครับครับสุขภาพดีครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เต้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็สุขภาพแข็งแรงเนาะปีหน้าเออปีนี้นะอ่ะ
ครับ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  ครับ โอ้ครับ
มันๆมันๆ
ครับมันครับมัก
อ่ะพี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาห้อยขนองเด้อครับเด้อนี่
ครับ
บักลาน้อยนี่ก็เอาหล่ออยู่เด้อนี่
รอครับรูปเคตามนึงท่านเขาว่า
เตี้ย
ครับ
ถือว่าหล่ออยู่
ครับครับ
เป็นพ่อพันธุ์กับพ่อสงสัย
พันครับ
พ่อสงสัย
ครับพอไปดอมดอมในคลองน้อย
อืม
ผูกคุ้มฝูงคุ้มยังไปครับ
แต่ว่าทรงเราเราที่สูงเนี่ยบ่ล่ะเหรอ
ครับ บะมันนี่ที่ไหนครับบะมันเขาไม่ได้เขาว่า
อืม เออเสียดายเนาะ
ครับ
เฮ็ดทันบ่ละรอบน่ะ
บ่ทันแล้ว
ใหญ่แล้วเนาะ
ครับแล้วเขาไม่เฮ็ดไปแต่ที่แรกอ่ะ
อืม มันโผล่ขึ้นมาแล้ว
ครับคู่แล้ว
ให้เขาน้องมันหมานขอบคุณอะไรเลยครับเด้อขอบคุณหลาย
ครับครับครับ ครับ
แดงดีแล้วเด้อครับเด้อนี่
ครับ
ก็ยังเล่งหัวเขาทาแท้พูดล่ะห้อยขน้องนะ
โอ้คุณใครเนี่ยกับต้องซื้อว่าใครเนี่ยนะครับ
คนรูปหล่อ
ครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ